มโนกรรมก็ดี ทั้งต่อหน้าก็ดี ทั้งลับหลังก็ดี ทั้งที่รู้เท่าไม่ถึงการก็ดี ขอให้คุณพ่อคุณแม่ และญาติทั้งหลาย จงอโหสิกรรม ให้กับข้าพเจ้าด้วย และขอได้ร่วมอนุโมทนา ในการบรรพชาและอุปสมบท ของข้าพเจ้า ในวันพรุ่งนี้ด้วยเถิด กราบครับเดี๋ยวลูกเดี๋ยว คุณแม่กล่าวสักสามครั้งข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า ขอยกโทษ ให้ลูกเจ้านาค และขออนุโมทนา ในการบรรพชา และอุปสมบท และขอให้ลูกเจ้านาค จงเจริญ ในเพศพรหมจรรย์ด้วยเถิด
คุณแม่สามทีลูกครับนั่นแหละครับ ครับแล้วก็ส่งผ่านนี่ขอขมาโทษให้คุณแม่คุณแม่ก็รับไปนะครับ ครับนี่เลยครับนี่ครับนะเป็นการว่า วันนี้ได้ข่าวว่า ลูกชายบวช เลยบุญด้วยใช่ไหมครับก็ได้บุญเอาไว้กับ คุณแม่ แม่ชีนกครับ ก็เดี๋ยว เวลาผมไหว้ครูผมจะออกชื่อให้นะครับนะครับ ก็เป็นนั้นว่าคุณแม่ไปรับแขกได้นะเดี๋ยวใกล้เวลาแล้วเมื่อเวลาว่างแล้วมานั่งเฝ้าลูกชายนะครับนะพร้อมทั้งคุณตาครับ คุณตาทั้งหมดเลยครับนะกับญาติผู้ใกล้ชิดเดี๋ยวมานั่งกันใกล้ๆได้เล่นรำกันสนุกสนุกนะครับเอาหมอก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็ทำไปตามเรื่องตามราวแล้วนะเอาไปตามที่ว่าทำได้ก็แล้วกันนะครับนะโอเคครับ เอาลูกตอนนี้เป็นหน้าที่ของเราละ หันหน้ามาทางคุณลุงเลยลูกมาทางคุณหมอเลยลูกนะ ครับก็ อดทนหน่อยนะลูกนะเพื่อคุณพ่อคุณแม่และญาติทั้งหลายครับ ใครให้บวชนะครับ ใครให้ลูกบวชนะครับแม่ให้บวชนะครับแล้วลูกเป็นไงลูกตั้งใจบวชได้ไหมครับ แล้วมีคนอุ้มผ้าตรงผ้าไตรหรือยังคุณอุ้มหมอนมีหรือยังครับ ไม่มีเลย ลูกหน้าตาหล่อยังไม่มีคนอุ้มหมอนนะครับผมไม่ค่อยเชื่อนะ จริงๆมันต้องมีคนอุ้มหมอแล้วนะระดับนี้แล้วนะครับนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะลูกนะไม่มีก็ไม่เป็นไรโอเคครับ วันนี้ลุงจะ จะพูดให้ลูกเจ้านาคฟังทุกคำที่ลุงพูดไปที่คุณหมอพูดไปลูกจะต้อง คิดให้ดีๆคิดให้ลึกๆเพราะว่าการพูดแต่ละคำ หมอก็ได้กลั่นกรองมาอย่างดีแต่ไม่ใช่หมอมาสอนวันนี้หมอมาเตือนเพราะว่าการสอนนะพ่อแม่เขาสอนมาดีแล้ว มาถึงวันนี้ ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของพ่อแม่แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อ